สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับกับช่างติ๊กนะครับ อ่า วันนี้มาสอนร้อยด้ายนะครับ จากพีคอตเลยครับ หรือว่าจะละจากลาลูกไม้นะครับ เห็นชัดไหมครับ อ่า ลาลูกไม้อย่างนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเป็นคันไซนะครับ ยี่ห้อคันไซนะครับ รุ่นหนึ่งสามศูนย์สองนะครับ ตัวนี้ เป็นลาลูกไม้นะครับ พวกเสื้อผ้าเด็กนะครับต่างๆนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นลาลักษณะนี้นะครับ ลาขอบลาลูกไม้นะครับ อ่า อ่า ออกมาเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ มานะครับ วิธีการร้อยด้ายนะครับ ก็คือร้อยที่ฉิ่งนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวนี้นะครับ สิ่งสำคัญต้องเข้าตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่เข้าตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เข้าที่ตัวนี้นะครับ ตัวผ่านตัวตีด้าย แล้วก็ผ่านด้านนี้ อ่า เราต้องผ่านมาลักษณะตรงๆนะครับ แล้วก็ยิงตรงลงมาเลยนะครับ เข้าที่เข็ม นะครับ ที่เข็ม ส่วนเข็มนะครับ ใช้เอ่อ บี หกสาม นะหรือว่าเป็นเข็มจักราทั่วไปครับ ใช้ได้นะครับ อ่า ส่วนด้ายล่างนะครับก็มาเช่นเดียวกันนะครับ จะใช้เป็นสองเส้นนะครับ หรือว่าจะใช้แยกก็ได้นะครับ แต่จะใช้สองเส้นจะดีกว่านะครับ มารวมกันนะครับ อ่า มาเส้นนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าเข้าพันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะเข้ามาที่ตัวผ่านได้อีกตัวหนึ่ง และสิ่งสำคัญนะครับ คือตัวตีด้ายนะครับ เราต้องให้เข้าร่องตรงกลางนะครับ อย่าให้ขึ้นข้างบนนะครับ อย่าให้พาดขึ้นด้านบนนะครับ มันจะทำให้ได้ได้โดดได้ขาดได้นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ร้อยตะขอปกติเลยครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ ร้อยตะขอปกตินะครับ มันตะขอจากราวทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ มันต้องใช้เป็นสปริงนะครับ ด้วยช่วยนะครับ ตรงนี้สปริงด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ในการจับได้นะครับ ต้องขออภัยอาจจะสายนะครับ เพราะว่าถ่ายมือเดียวนะครับ อ่า สปริงด้านล่างนะครับ ตัวนี้ ในการจับได้ไม่ให้กระโดดนะครับ ตัวนี้ สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ ตัวนี้ นะครับ จะปรับได้ปรับสปริงด้านหลังนี่ครับ ตรงนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ลากสปริงได้ออกมาก็สวยงามนะครับ นะครับ ชัดไหมครับ เดี๋ยวซูมใหม่รอบหนึ่งนะครับ อ่า อ่า ส่วนฝีเข็มนะครับ ออกมาก็ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า จะโค้งจะแหลมอยู่ที่เรานะครับ ว่าเราจะปรับแบบไหน ปรับได้ตึงไม่หย่อนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จากพวกนี้นะครับ ข้างบนนะครับ เส้นบนนะครับ เส้นบนนะครับ เส้นบน เส้นบนตรงด้านบนนี้นะครับ เส้นบนนี้ครับ ต้องปรับตึงนะครับ เส้นบนด้านบนนี้ต้องปรับได้ตึงนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ เห็นไหมครับการถักของเขานะครับ อ่าแล้วก็ลักษณะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ อ่า เท่านี้นะครับในการรับชมนะครับอ่าผิดพลาดประการใดช่างติ๊กก็ขออภัยด้วยนะครับอาจจะสายจะนั้นด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ได้เตรียมขาตั้งกล้องมานะครับ ก็เอาแบบตรงนี้ครับลูกทุ่งทุ่งนะครับจะได้ เอ่อจะได้สดๆนะครับว่าเป็นยังไงปัญหาเกิดจากอะไรยังไงนะครับก็จะมียกตีนผีขึ้นนะครับแล้วก็ทับก็มีตัวกั้นนะครับไม่ให้ตกผ้านะครับตัวกั้นไม่ให้ตกผ้า อ่าแล้วก็ใส่ไปแล้วก็ใส่แล้วก็เหยียบได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่ารูปแบบนะครับ ก็เป็นลักษณะดอกไม้นะครับตัวนี้โทษนะครับ อ่าลักษณะนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับในการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดช่างติ๊กก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ